ครั้งนี้กูให้มึงขับแล้วกัน
รถกูอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเมืองเหี้ยนี่รถนี่มัน
ขับกันได้เหี้ยมาก
นั่นแหละรถมึงอยู่หน้าบ้านหลังนั้นอะหน้าบ้านที่มีรถฟลามิงโก้
อ๋อนี่มันบอกให้ไปบ้านของเพปเปอรินี
โอเคเปปเปอโรนี่ ก็นั่นไง
อะไรอ่ะมันชี้อะไรอ่ะอ๋อมัน
บ้านบ้านบ้านเป้าหมาย
นี่แต่ตอนนี้นี่ก็แบบกูพังทุกอย่าง
ไอ้สัตว์มึงไปกับขี่จับฉลากมาใช่ไหมเพื่อน
<laughs> นี่เรามาถึง บ้านเป้าหมายแล้วเพื่อน
เป็นบ้านที่ประกาศขายแล้วด้วย
4 นาที
สมูทมูฟ
10ของ18ชิ้นกับ4นาที20วิ
โอเคตามแผนเดิมที่เราวางไว้
อ่ะไป
อะไรที่ขว้างได้ขว้างออกมาก่อน
เราจะทำให้ได้เหรียญทองแล้วเราก็จะจบ Remember don't hurt yourself our insurance only cover the truck อ๋อมันบอกแบบให้ระวังนะอย่าทำให้ตัวเองบาดเจ็บประกันเราเนี่ย ปกป้องเฉพาะรถ
โคเวอร์แค่รถ
ไอ้
ภูมิใจจริงๆ
เป็นบริษัทที่ดีอ่ะจริง
ไอ้เหี้ยบอสหลัง
คุณบอสเรานี่แบบ ประเสริฐอ่ะ The boss is always looking out for us นี่คือมึง
บอส เป็น
looking out
ใช่
for us แล้วเหรอ
ใช่ looking out ไงไม่สนใจหรอก
He the best เย็ดเค
โอ้โหไอ้สัตว์ พวกมึงก็ภูมิใจเนาะ
โคตรเหี้ย
นี่แหละไอ้เหี้ย
โอ้โห
ขนส่งแบบฟาส
ไอสัตว์ ไอสัตว์คือของเยอะของเยอะเหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน ก็18ชิ้นไง เดี๋ยวอะไรที่เดี๋ยวกูเก็บข้างนอกให้มึงไปเก็บข้างใน
ๆไป อีกแล้วเหรอ
เออ อะไรที่แบบขว้างได้ขว้างเอามาก่อน
ไปเก่งมากเพื่อน อันดับแรกคือแบบ เอ้ยมีเต่าว่ะมีเต่าว่ะ เริ่มละเริ่มละเริ่มทะเลาะกับประตูละ เพื่อนลูกบอลมึงเนี่ย ไม่ได้เข้าที่เข้าทางเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ลูกบอลนี้ไม่ต้องเอาไปด้วยจริงๆแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันหยิบเหี้ยอะไรได้เอาไปหมดอะ
ไอ้เหี้ยเต่าเต่ามาทำเหี้ยอะไร ไปเต่า ขึ้นรถ
เพื่อนโซฟา
ออกทางนี้เลยเพื่อน นี่ประตู นี่แหละเพื่อนออกแน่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  เพื่อน ช่วย เก็บผ้าเช็ดหน้า
อยู่นะจะขว้างมันขึ้นไป
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
โอเค
มาเพื่อเตียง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 
ได้ทางเต่าไว้ด้วย รอกูแป๊บ
เตียงเตียงเตียงเราจะออกยังไงวะเตียงอะ
นี่ไงตรงไป
เดินเถอะ คือเรา ก็แบบไม่ต้องทำลายข้าวของทุกครั้งก็ได้ <laughs> แล้วกูตัดต้นไม้ต้นนี้ได้
ต้นไม้เฮียนี่เอาไว้ไหม ต้นไม้เฮียนี่เอาไว้ไหม
<laughs> กูตัดทิ้งได้ไหม
กว้างไหมกว้างไหม
เราเพิ่งพูดกันว่าเราแบบไม่ควรทำลายข้าวของนะ แล้วเพื่อนไอ้เหี้ย6 5 วิหมดแล้วสัตว์3 2 1เหรียญทองของเราได้จบลงแล้ว
เหี้ยเหรียญเงินก็พอไอ้สัตว์เยอะเกินไอ้เฮียเนี่ย
ไม่เอาเหรียญทอง
ไอ้เฮียแล้วแม่งเยอะเชีย
นอนไม่หลับนะเว้ย เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยง
17
นี่อันสุดท้ายคือนี่
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนดูดขึ้นรถว่ะ
ได้แล้วมึงอุ้มเต่ามาด้วยตัวหนึ่ง ถ้ามึงไม่อุ้มเต่าเฮียนั่นกูว่าได้แล้วแหละ
ใช่ <laughs> กูขังเต่าไว้
ตรงมึงพยายามอุ้มเต่าตัวเมื่อกี้อะเพื่อน
เห็นไหมเนี่ยไอสัตว์
โก้อ๋อไอสัตว์กูรู้ละ Don't break the vase คืออะไรวะ ส้วม
แจกัน วาสแจกันแจกัน
อ๋อโอเค แล้วกูต้องเอากูลูกบอลขว้างเข้าประตูโอเคเข้าใจละเอาใหม่
มา โอเคได้เดี๋ยวกูแต่เต่าเนี่ยเราคือต้องเพี้ยงเข้าไปเราต้องขังมันไว้เว้ย
โอเคได้ ไปลุย
ของ
อ่าโต๊ะเฮียนี่ไปก่อน
เฮ้ยทีวี เดี๋ยวกู เอ้ยนี่มึงเอาเครื่องเล่น DVD ไปอันนึง
อุ้ยเฮียเอ้ยเจกันแตกไปแล้วเพื่อนโทษที
เหมือนมันแบบ พังด้วยตัวเองไอ้เหี้ยโก
โอเค
มึงมาโกอะไรตอนนี้อย่าพึ่ง
เออ
นั่นแหละ
ต้นไม้เฮียเนี่ยเกะกะชิบหาย
ไป
โอ้โหสัตว์เอ้ย
เอามึงออกก่อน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 
ไปแล้ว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 เงี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย20 วิ20 วิ ตู้เย็นตู้เย็นเพื่อนตู้เย็น ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เพื่อนอันนั้นไม่ใช่
โอ้ยเฮียลากมาก่อนมึงลากออกมาก่อน เอาไม่ได้ด้วยเฮีย มึงล้นนะเพื่อน โอ้ย
เคลี้ยงเพื่อนเคลี้ยงเคลี้ยง
โอ้ยแล้วก็ไอ้เฮียเนี่ยโอ้ เย็ดแม่
ไอ้เหี้ย ปัญหาคืออีกเก้าอี้นั่นนะไม่ใช่
ขอโทษ
เอาทำเหี้ยอะไร ไอ้เก้าอี้นั่นนะไม่เกี่ยว
อีกทีว่า อีกทีอีกทีอีกที
ไอ้เหี้ย โอ้ย
นี่ไม่เกะกะด้วย ไปเพื่อนไป
เอาเก้าอี้มาทำเหี้ยอะไร
ไปเร็ว 3 2 1
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเหนื่อย
แผนเดิมแผนเดิม
โอ้ยเหี้ยกูออกไม่ได้ เออ
แค่ไม่ทำใจกันแตกนะ
แต่โอ้โหไอ้เหี้ยแจกันอยู่ไหน
ใจกันอยู่หน้าห้องน้ำ
โอเคโอเคได้
ช่วยด้วย
ได้เพื่อนได้ เดี๋ยวกูไปช่วยแล้วอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเอาไปจริงใช่ไหม
ใช่เพื่อนเชื่อกู
เวียงนะเวีย
เพื่อน
ง โอเคไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ลากขึ้นไป
ไม่เกี่ยวเพื่อนไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว
กลัวโทษกลัวโทษ
กูก็ว่าไม่คุ้นเลยเหี้ย
เออเหี้ยใจกันใจกันใจกันเกือบเกือบเกือบ
ทำเวลาได้ดีมาก เพื่อนมึงนี่แบบ ไม่ได้เข้าเหี้ยเลยเลย กูเองปล่อย ไอสัตว์กูว่าไม่ผ่านก็เพราะมัวแต่เอาไอ้เหี้ยไปติดอะไรบนนั้นน่ะ ไอ้เหี้ย
กระโดดขึ้นไปเอา
เอ้ย เฮ้ยกู
มาเอาเย็นนี่ก่อนมึงมาเอาตู้เย็นก่อน
เอาไปไม่ได้อะ restart ไหมกูว่าต้อง restart ละ
ได้ ดีเลย
กูว่ารี
บัก
ต้องรีเพราะว่า ไอ้เหี้ยแม่งกระเด็นแบบ แม่งกระเด็นออกนอกจักรวาลไป อ่ะเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน come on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  อันนี้ก่อนอันนี้กูจับแล้ว
โอเคได้ระวังใจกันออกหน้าบ้านได้ปะ
อ๋ออันนี้แหละเอานี้แหละ
ใจกัน
ไอ้เย็ดเค ไอ้เย็ดเค ไอ้เจ็ดเด ไอ้ปะละปะจะปะลา
ลากขึ้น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  โอเค
ไปเหวี่ยงนิดนึงเหวี่ยงนิดนึง ไม่ต้องเหวี่ยงก็ได้เอาดัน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 โอเคต่อไปเตียง โอเคเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น
ไปมึงไปเลย
เอ้ยจะกัน
เอ้ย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 
มาเพื่อนมา อันนี้ต้องเหวี่ยงแล้วล่ะอันนี้ต้องเหวี่ยงแล้วล่ะ
ได้มึงหมุนเลย
โอเค เอาเฮียลืมอันนึง
ไม่เป็นไร ช่วยกูยกโต๊ะหน่อย
ไอ้เฮียกูยกอะไรอยู่วะเนี่ยกูมองไม่เห็น
มึงยกเก้าอี้อยู่เพื่อน มายกทางนี้มา
เออ ใช่ใช่ช่องนี้มันใหญ่กว่าเพื่อน เอาหมุนมึงหมุนมึงหมุนมึงหมุน
กูลงไปก่อนนะ
เวียง
เหลือตู้เย็น
16แล้วเพื่อน16แล้ว16ไอ้เหี้ย ไอ้อันอยู่ไหนวะ เพื่อนเจอกัน อีกอันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อ เดี๋ยวเพื่อนกูขอนี่ก่อนขออันนี้ก่อน โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ย โอ้โหสุดยอดเพื่อน
โอ้ยเหนื่อย
That turtle bit me มึงโดนกัดอ่ะเพื่อนเต่ากัดมึง
เหนื่อยชิบ หาย ไอ้เหี้ยเต่ากัดกู
I think that mean he like you มันน่าจะชอบมึงโอเค
ทำไมเราต้องเอา เต่าไปด้วยวะ
I like him too ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเลยนะแล้วกูต้องชอบเต่ากลับด้วยเหรอ
ใช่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 
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแดกกูเนี่ยนะ
ใช่ ดูเนี่ยเห็นไหมกูเข็นรถตามมึงเนี่ย
ใช่เพื่อนมึงมีล้อไงเพื่อน
เราทำสำเร็จทุกอย่างด้วยเพื่อน ไอ้เหี้ยโคตรน่าภาคภูมิใจ
โอเคเพื่อน เหี้ย